ชมพู่ อารยาเปิดตัวเพื่อนรักน้องเกล ก็ว่าคุ้นๆที่แท้คนนี้เอง เป็นความน่ารักของทุกคนจริงๆค่ะสำหรับน้องแอบิเกล เราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักและก็พัฒนาการของน้องเกลอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล ไม่ว่าใครได้เจอหรืออยู่ด้วยก็ยิ่งโดนตก และจากที่ทราบกันดีว่าน้องเกลมีเพื่อนรักคนใหม่คือต้าเหนิง ที่อยู่ด้วยกันบ่อยๆ พากันไปเที่ยว และล่าสุดก็พากันไปเล่นน้ำสระน้ำ โดยแม่ชมนั้นได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพลูกๆเล่นน้ำ พร้อมแคปชั่นระบุว่า A while ago by ต้าเหนิง พร้อมทั้งติดแฮชแท็กว่าเหนิงเพื่อนเกล ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับอดใจไม่ไหวแห่กันกดไลค์และก็คอมเมนต์ชมในความน่ารักจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ น้องน่ารักน่าฟัดสุดๆไปเลยล่ะค่ะเวลาอยู่ในน้ำเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ